สวัสดีครับท่านผู้ชมครับการซื้อสินค้าสมัยนี้ได้ปรับเปลี่ยนจากไปซื้อที่ร้านไปซื้อที่ห้างก็กลับกลายมาเป็นออนไลน์มากขึ้นแล้วนะครับ ไม่เว้นแม้แต่สินค้าช่างวิดีโอวันนี้ผมจะ ซื้อสินค้าช่างผ่านทางเว็บไซต์ออนไลน์นะครับโดยจะสั่งซื้อจากของเว็บไซต์ไทวัสดุ ว่ามีขั้นตอนอย่างไรยุ่งยากมากไหมค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นอย่างไรหรือต้องรอนานสักแค่ไหนกว่าสินค้าจะมาครับเชิญชมรายละเอียดในวิดีโอนี้ครับ เว็บไซต์ที่ผมจะเข้าไปสั่งวันนี้เป็นของไทวัสดุครับซึ่งสามารถใช้ทั้งคอมพิวเตอร์และก็โทรศัพท์มือถือก็ได้ครับแต่ว่าในการทดลองสั่งซื้อของผมวันนี้ผมจะสั่งทาง โทรศัพท์มือถือครับเพราะเห็นว่าทุกคนมีอยู่แล้ว ลำดับแรกครับเราไปที่หน้าที่เป็น Google เนี่ยนะครับเพื่อ search หาพิมพ์คำว่าไทวัสดุเป็นภาษาอังกฤษนะครับภาษาไทยก็น่าจะได้แต่ว่าผมลองภาษาอังกฤษก่อน THAIWSADU ขึ้นมาแล้วครับไทวัสดุ ขึ้นมาแล้วครับ www.thaiwasadu.com ขึ้นหน้านี้ผมคลิกเข้าไปตรงนี้ครับ ก็จะเป็นหน้าที่เป็นแบบนี้ครับนี่ครับสไลด์หาเลยครับว่าเราต้องการอะไรครับลองหาในหน้านี้ก่อนถ้า ในหน้านี้หาแล้วไม่เจอมันเยอะหลายอย่างเราก็ไปที่ตรงแถบที่เป็น3ขีดตรงทอทหารเนี่ยครับ เลือกหมวดหมู่สินค้า ผมจะซื้อสี ผมเลื่อนมาเจอแล้วครับนี่ครับสีอุปกรณ์ทาสีผมก็คลิกที่นี่ พอเข้ามาในหน้านี้มันมีว่าเป็นสีน้ำมันกับสีทองผมคลิกสีน้ำมันอีกทีหนึ่ง ครับ นี่ ทีนี้ก็เลือกหาที่ผมต้องการผมต้องการสีขาว สีขาวสัก1แกลลอนก็พอ สีขาว1กิโลโอเคสีขาว1กิโล353 บาทเอานี่แหละครับ ผมคลิกที่ใส่รถเข็น แล้วก็พอถึงหน้านี้เนี่ยเขาจะให้เลือกสาขา นี่ครับไทวัสดุสาขาระยองผมเลือกคือมันพอระยองมันก็ขึ้นมาหลายสาขานะฮะบ้านฉางบ้างพัทยาใต้ เอาที่ใกล้สุดผมก็คือ 5.12 กิโลเลือกเลยเลือกสาขาครับ ผมไปที่ตะกร้าครับ แล้วก็เลือก ชำระเงินครับ พอมาถึงหน้านี้ครับ จะเป็นหน้าจอที่ให้เราลงทะเบียนแต่ถ้าเราลงทะเบียนอยู่แล้วเนี่ยเราก็ใส่อีเมลหรือว่า ID ของเราทางช่องนี้แต่ผมเนี่ยเพิ่งใช้ใหม่ครั้งแรกครับ ผม ต้องสมัครสมาชิกก่อนขั้นตอนก็ไม่ยากครับเราตั้งชื่อย่อใส่ชื่อจริงนามสกุลจริงของเราใส่อีเมล ใส่ หมายเลขโทรศัพท์นะครับ เบอร์โทรศัพท์ของเรา และก็ หมายเลขบัตร The One Card ถ้ามี เท่านี้ก็เราก็ได้เป็นสมาชิก เสร็จแล้วก็เข้ามาทำในขั้นตอนต่อไปได้แล้วครับ เราสามารถเลือกรับสินค้าเองที่สาขาหรือจะให้มาส่งที่บ้านก็ได้ครับ ซึ่งท่านจะต้องให้ที่อยู่ใน หน้าจอนี้ครับ ก็คือพิมพ์ชื่อนามสกุลเบอร์ติดต่อบ้านเลขที่รายละเอียดต่างๆ ที่เขาสามารถจะมาส่งที่บ้านเราได้นะครับ ผมคลิกดำเนินการต่อขั้นตอนนี้จะเป็นขั้นตอน ชำระเงินครับ ซึ่ง จะต้อง แจ้งว่าเราจะจ่ายโดยใช้ credit card หรือว่าจะจ่ายโดยใช้ QR code ซึ่งขั้นตอนนี้ก็เหมือนกับเราซื้อสินค้าออนไลน์ทั่วไปครับ ถ้าเราจะใช้แบบ QR code เขาก็จะมีรายละเอียดว่าให้ทำอย่างไรบ้างนะครับ ซึ่งที่ผมใช้ก็คือผมจะใช้เป็นแบบ QR code ครับ ไปเข้าแอปธนาคารของเรานะครับ แล้วก็ให้อ่าน QR code ที่เราแคปเป็นรูปมาอีกทีหนึ่งทำการชำระเงินครับ ก็ เป็นอันสิ้นสุดครับ จากนี้ก็เพียงแค่รอว่าเมื่อไหร่เขาจะมาส่งที่บ้านผม คือเมื่อสักครู่เนี่ยผมได้โทรศัพท์จาก หน่วยงานขนส่งของไทยวัสดุว่าอีก 5 นาทีจะมีรถเข้ามา ผมก็เลยมาเปิดตั้งกล้องรอเลยนี่หนึ่งกระป๋องก็มาส่งสุดยอดมาก
ค่ะ
ใช่ฮะ
อันนี้บาร์โค้ดนี้นะคะ
ถูกต้อง เห็นแล้วเห็นแล้วสีขาวถูกต้อง
นี่จะเป็นใบที่ลูกค้ามีคูปองส่วนลดพิเศษนะคะ
200 บาท
ค่ะ ซื้อสินค้าครั้งถัดไปลูกค้าสามารถเอาใบคูปองนี้ไปใช้งานได้เลยนะคะ
โอ้โห สวัสดีครับสวัสดีครับ ผมสั่งเมื่อวาน ตอนประมาณสัก บ่าย 2:30 ภายใน 24 ชั่วโมงนะครับ รถก็มาส่งครับ ระยะทางแถบบ้านผมเนี่ยมัน 5 กิโลกว่าก็คิด 155 บาทต่อเที่ยว เพราะฉะนั้นเราขนของมาเต็มรถเขาก็คิดแค่ 155 บาท โปรโมชั่นของห้างไทยวัสดุตั้งแต่วันที่ 12 สิงหาถึงวันที่ 13 กันยานะครับ เป็นโปรโมชั่น 33 วัน 330 รายการที่ลดไม่ซ้ำกันเลยนะครับ แต่ละวัน ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับในการสั่งซื้อสินค้าช่างแบบที่เราไม่ต้องเดินทาง อยู่ที่บ้านกดโทรศัพท์มือถือไม่กี่ที ภายใน 24 ชั่วโมง สินค้าก็มาอยู่ที่หน้าบ้านเราแล้วครับ หวังว่าวิดีโอนี้คงจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมที่สนใจศึกษาหาวิธีการสั่งซื้อสินค้าทางออนไลน์อยู่นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม SomchaiDIY ถ้าท่านยังไม่ได้ติดตาม SomchaiDIY อย่าลืมคลิก Subscribe คลิกกระดิ่งด้วยนะครับ เวลาผมมีคลิปใหม่ๆ ก็จะได้แจ้งเตือนไปที่โทรศัพท์มือถือของท่าน วันนี้ขอลาไปก่อนและพบกันใหม่สัปดาห์หน้า วันเสาร์เวลาประมาณ 2 ทุ่มแล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ